หมดปัญหากับอาชีพผู้รับเหมาที่ผ่านไฟแนนซ์ยาก ลูกค้ารับเงินเป็นเงินสด ไม่มีสลิปเงินเดือน ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือน แบบนี้เราจะจัดไฟแนนซ์ผ่านได้ยังไง เดี๋ยวมาฟังเทคนิคดีๆ ในการจัดไฟแนนซ์เพื่อให้ผ่านฉลุยทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวโอจะพามาชมกระบะรีโว่แคป 2.4 Entry นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ เทคนิคในการจัดไฟแนนซ์ของอาชีพผู้รับเหมาเนี่ยปัญหาเยอะมากเลยนะครับ โอกาสอนุมัติไฟแนนซ์เนี่ยน้อยมากนะครับ แต่ตอนนี้นะครับโอจะพาไปชมรถตัว Revo C Cab นะครับ 2.4 Entry นะครับ ราคาอยู่ที่ 733,000 บาท สีขาว ราคามันก็เลยจะถูกลง 7,000 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสีปกตินะครับ ราคาก็อยู่ที่ 740,000 นะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วนะครับ ถัดมาหน่อยนะครับ นี่ตัวเริ่มต้นก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ LED แล้วนะครับล้อแม็กของเขานะครับเป็นลายสีดำนะครับ หน้ายางนะครับ 265 65 R17 อันนี้จะเป็นขอบ 17 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวมิดขึ้นไปเนี่ยลายแม็กจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ มือจับประตูนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED Light Guiding แล้วนะครับ คือเปิดมาปุ๊บสวยงามเลยนะครับ มือจับกระบะฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นโครเมียม ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในนะครับ ว่าภายในเนี่ยห้องโดยสารเขากว้างแค่ไหน แล้วก็มีออปชันอะไรเข้ามาบ้างนะครับ นี่คือความกว้างของห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ จะยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะควบคุมวิทยุ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบ touch screen นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวนี้สำหรับการลื่นไถลนะครับ ปุ่มปิด VSC TRC นะครับ ปิดก็ต่อเมื่อเวลาที่ลูกค้าเนี่ยรถติดหล่มนะครับ เราจะต้องปิดตัวนี้ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ล้อเนี่ยมีแรงตะกุยขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเนี่ยมันจะเปิดการทำงานอัตโนมัตินะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ จะมี Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ปุ่ม Eco Mode เนี่ยจะมีไว้สำหรับการประหยัดน้ำมัน ส่วนปุ่ม Power Mode นะครับเราก็จะใช้ในการที่เราต้องการอัตราการเร่งแซงแบบเร้าใจ เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านหน้านะครับว่าแคมเปญตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ได้ชมไปรอบๆคันแล้วก็ภายในไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่เคยมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน 2 ปีนะครับ สามารถฟรีดาวน์และไม่ต้องใช้คนค้ำได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับทำงานเกิน 2 ปีนะครับแล้วก็ยังเป็นรถคันแรกนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำได้นะครับ แต่นิดนึงนะครับสำหรับพนักงานบริษัทเนี่ยจะต้องมีเงินผ่านบัญชีนะครับแล้วก็มีสลิปเงินเดือนนะครับแล้วก็ค่างวดรถเนี่ยเขาจะหักไปจากเงินเดือนที่เข้าบัญชีนะครับ ลูกค้าที่เป็นรับเหมานะครับไม่มีเงินเดือนที่ผ่านบัญชี ไม่มีสลิปไม่มีหนังสือรับรองรับเงินสดนะครับและเขาจะออกรถอย่างเงี้ยเขาอยากได้อย่างนี้สักคันเขาจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับหนังสือสัญญาว่าจ้างนะครับอันนี้สำคัญนะครับคุณเอามาแนบได้นะครับอย่างที่2นะครับใบทวิ50นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเรามีแค่2ใบนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะออกง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าติดแบล็คลิสต์อย่าติดบูโรเดินบัญชี statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับตามนี้นะครับง่ายที่สุดเลยแต่ว่าก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ผู้รับเหมาก็เป็นลูกจ้างเขาอีกทีหนึ่งไม่มีทวิ50ไม่มีหนังสือสัญญาว่าจ้างให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเดิน statement เงินสดที่เรารับจากนายจ้างเนี่ยเดิน statement เลยนะครับเป็น2เท่าของยอดผ่อนนะครับสมมุติว่ารถคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ 12,000นะครับ2เท่าของยอดผ่อนก็คือ 24,000นะครับ 24,000เนี่ยคือหักจากภาระแล้วนะครับทั้งหมดนะครับให้ลูกค้าเนี่ยรับเงินสดมาปุ๊บมีค่า OT มีอะไรเท่าไหร่เอาเข้าบัญชีเรื่อยๆเลยเพื่อให้ไฟแนนซ์เขาดูว่าเราเนี่ยมีเงินเข้าหมุนเวียนตลอดเวลารับเงินตามจริงตลอดเวลานะครับ2นะครับเวลาเราเข้างานอาจจะต้องมีการตอกบัตรหรือมีการเซ็นลงชื่ออยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สามารถเอามาแนบได้นะครับอย่างที่3พวกใบเสร็จต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถเอาเก็บไว้แล้วเอามาแนบได้เหมือนกันนะครับแต่ละอาชีพของผู้รับเหมาเนี่ยก็มีแตกต่างกันไปนะครับยังไงนะครับถ้าอยากให้ผ่านง่ายๆนะครับลองโทรมาสอบถามทางโอกับทางคุณแอร์ดูนะครับช่องทางการติดต่อนะครับจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ทางเรา2คนด้วยนะครับรอชมของ DEP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ